เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny ในคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นสาระเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรหรือไม่ได้มีข้อมูลคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการพูดคุยหลังดูจบกันครับว่าในดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด ตอนตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนจบเลยเนี่ยเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างมันออกมาดีไหมหรือมีจุดข้อเสียตรงไหนที่ผมมองเห็นหรือเปล่าส่วนใครที่กำลังรอคอนเทนต์ประจำช่องซึ่งเรามีตลอดอยู่แล้วเวลาตัว anime จบแล้วจะมีการมาเปรียบเทียบกันเนี่ยรอสักพักนึงนะครับขอเก็บข้อมูลเก็บรายละเอียดก่อนคลิปนี้เนี่ยขอคุยตัวเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ในคลิปนี้ขอเตือนไว้ก่อนเลยถ้าใครยังไม่ดูดาบพิฆาตอสูรในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนที่สิบเอ็ดเนี่ยผมแนะนำให้กดคลิปไปก่อนเลยครับเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีการสปอยเนื้อหาอย่างแน่นอนและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราเริ่มพูดคุยกันเลยดีกว่าเริ่มจากในตอนที่หนึ่งก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมขอพูดไปตอนๆไปนะในตอนที่หนึ่งเนี่ยมาถึงก็ต้องขอชื่นชมทางสตูยูโฟก่อนเลยนะครับที่พวกเขาสามารถเนรมิตปราสาทไร้ขอบเขตสถานที่ที่ตัวมุซันราชาแห่งอสูรเนี่ยใช้ในการเรียกประชุมเหล่าอสูรข้างขึ้นหรือแม้จะเป็นใช้ในการเดินทางก็ล้วนผ่านปราสาทไร้ขอบเขตนี้หมดซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆและที่ดีกว่าปราสาทไร้ขอบเขตเลยก็คือตัวหลอดแก้วตอนที่มุซันเนี่ยกำลังทดลองเกี่ยวกับยาที่จะสามารถเอาชนะดวงตะวันได้นั่นเองครับในส่วนนี้ถ้าสมมติหลายๆคนดูแล้วกดกอข้ามหรือบางครั้งถ้าคุณดูแล้วไม่ได้เก็บรายละเอียดไม่ได้กด stop ดูเนี่ยมันจะมองผ่านไปแน่นอนครับนั่นคือรายละเอียด detail ในส่วนที่ว่ามันเป็นหลอดแก้วที่ผ่านการทดลองจริงมีรอยขีดข่วนอยู่ในส่วนนั้นจริงๆครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขอชื่นชมทางสตูยูโฟเลยนะว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในบรรดาเนื้อหาทั้งหมดของตอนที่หนึ่งที่ฉายมามันมีดีเพียงแค่ปราสาทไร้ขอบเขตจริงๆครับแต่เราก็ต้องมองกันให้ลึกๆด้วยว่าฉากปราสาทไร้ขอบเขตนี้คือฉากที่จะไปใส่ใน The Movie ย้อมแมวเหตุผลที่เรียกว่า The Movie ย้อมแมวเนี่ยเพราะมันเอาตอนเก่าๆมาต่อกันนะครับทุกคน get ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมเลยขออนุญาตเรียกว่า The Movie ย้อนแมวแล้วกันเพราะมันไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับเนื้อเรื่องนั่งดูเนื้อหาตามปกติตามไทม์ไลน์ของเราเหมือนเดิมยังดูได้อรรถรสและมีเนื้อหาเพิ่มเติมมากกว่าด้วยซ้ำครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่หนึ่งนี้เนี่ยผมขอชื่นชมไว้แต่เพียงแค่ส่วนนี้นะทีนี้เรามาดูในส่วนรายละเอียดของตอนที่สองกันบ้างครับสำหรับตอนที่สองนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วมันไม่มีรายละเอียดอะไรให้ชื่นชมเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าตัวงานภาพของทางสตูดิโอโฟเนี่ยเขาก็ยังคงมาตรฐานคงเส้นคงวาอยู่ตลอดเลยแล้วมันก็ไม่ได้มีฉากเล่นเอฟเฟกต์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกหวือหวาด้วยแต่สิ่งที่หลายๆคนอาจจะชอบมากที่สุดจนทำให้ตอนที่สองเนี่ยกลายเป็นหนึ่งตอนในบรรดาทั้งสิบเอ็ดตอนที่มีคนพูดถึงมากที่สุดนั่นคือความปากดีของอิกามุจิโร่รวมไปถึงความปากดีของตัวเจ้าของหรือตัวมุจิโร่เองที่เป็นถึงเสาหลักหมอกด้วยครับในตอนที่สองเนี่ยมันมีแค่นี้จริงๆเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูในตอนที่สามกันต่อครับในตอนที่สามเนี่ยพวกเราเริ่มพอจะพูดถึงงานภาพกันขึ้นมาได้บ้างแล้วเพราะในตอนที่สามนอกจากความเฮฮาที่เราจะเห็นคุณฮากานิสึกะไปทำการแย่งดาบจากเด็กๆที่เจอในหุ่นฝึกซ้อมโยริจิไทซีโร่หรือจะเป็นฉากน่ารักน่ารักของตัวมูจิโร่ที่มีการพูดคุยกับตัวทันจิโร่และน้องเนซึโกะจังที่พวกเขาทำท่าทางโค้งหน้ากันไปมาเราเนี่ยจะได้เห็นฉากต่อสู้ด้วยนะครับนั่นคือฉากที่ตัวอสูรข้างขึ้นลำดับที่สี่อย่างฮังเทงูได้เปิดประตูห้องเข้ามาและทางมูจิโร่เนี่ยได้สวนไป ด้วยปราณหมอกของเขา ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าเอฟเฟกต์ของปราณหมอกเนี่ยเป็นอะไรที่สวยมาก และไม่คิดว่าทาง ยู โฟ เนี่ยจะตีความออกมาแบบนี้นะครับ คือถ้าเทียบกับตัวมังงะเนี่ยเราไม่เห็นภาพแบบนี้เลยนะเว้ย คือในตัวภาพมังงะเรารู้สึกว่ามันเป็นหมอกธรรมดา มันไม่ได้เป็นหมอกที่ดูมีเสน่ห์มากขนาดนี้ อันนี้ต้องขอยอมรับว่าทาง ยู โฟ เนี่ยตีโจทย์ได้แตก และลงเอฟเฟกต์สีได้สวยมากครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตอนที่สี่กันต่อครับ ในส่วนของตอนที่สี่เนี่ยหลายๆคนดูแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้หวือหวาอะไรนี่นะมันเป็นเพียงแค่ฉากต่อสู้ธรรมดา ไม่ได้มีเอฟเฟกต์พิเศษอะไร ที่ดูแล้วรู้สึกน่าจะชื่นชมเลย แต่ผมบอกว่าในตอนที่สี่นี้เนี่ยนับว่าเป็นอีกตอนหนึ่งที่ทาง ยู โฟ ครับคัดสรรเพลงประกอบหรือ background music รวมไปถึง sound effect มาได้อย่างลงตัว ถ้าทุกคนมีเวลานะครับลองย้อนกลับไปดูกันอีกที ในฉากที่ทันจิโร่ เกนยะ และเนซึโกะต้องทำการต่อสู้กับร่างแยกทั้งสี่ของฮังเทงู เราจะเห็นว่าทางสตู ยู โฟ เลือกใช้เพลง background music ที่เป็นแนว epic หรือคือแนวฮึกเหิมนะครับ แต่ถึงมันจะเป็นแนวฮึกเหิม แต่มันกลับเป็นฮึกเหิมที่ดูยังไงเนี่ย ตัวเอกก็ต้องเสียเปรียบแน่ๆ เวลาเราฟังไปด้วยแล้วเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกกดดันอยู่ตลอดเวลา ว่าเอ๊ะพวกตัวเอกเนี่ยมันจะสามารถมีพลิกสถานการณ์ไหนมาต่อสู้ได้หรือเปล่า ทั้งที่ในตอนแรกในช่วงที่เกนยะเข้ามาแทรกแซงการต่อสู้ ที่พี่แกปรากฏตัวออกมา และใช้ปานตะกั่วยิงเข้าไปที่ร่างแยกทั้งสองของฮังเทงู ก่อนสุดท้ายแล้วการที่เกนยะทำแบบนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นการสร้างความชิบหาย เพราะว่าร่างแยกของฮังเทงูเนี่ยมันก็ได้เพิ่มจากสองเป็นสี่นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วในฉากการต่อสู้เหล่านี้ ถ้าเพลง background music ประกอบไม่ดีหรือ sound effect ไม่ลงตัว ผมบอกเลยนะครับว่าเราจะไม่ได้อารมณ์แบบนั้นอย่างแน่นอน ทีนี้เรามาดูในส่วนของ part ที่ห้ากันต่อครับสำหรับในตอนที่ห้านะครับเนื้อหาในหลายๆส่วนก็ยังคงออกมาดีครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ปราณครั้งแรกของตัวมิซึริก็ถือว่าทำเอฟเฟกต์ออกมาได้สวยงดงามครับหรือแม้จะเป็นการต่อสู้ระหว่างตัวมุจิโร่กับเกียโกะเองก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับแต่สิ่งที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดในตอนที่ห้านี้คงไม่พ้นมีมแน่ๆครับนั่นคือมีมตัวทันจิโร่ที่มัวแต่นึกถึงอดีตนั่นเองถ้าถามว่ามันเป็นมีมหรือจุดผิดสังเกตยังไงใช่ไหมครับเริ่มจากข้อแรกเลยนะครับตัวทันจิโร่เนี่ยมีการนึกถึงกิยูแต่เตียวกิยูเนี่ยไม่ได้เอามือมาแปะแผ่นหลังของทันจิโร่เลยครับเพราะคนที่เอามือมาแปะแผ่นหลังของทันจิโร่เนี่ยก็คือเนซึโกะอูซุย คุณซากอนจิ แล้วก็เคียวจูโร่ครับ ก็คือสี่คนนี้เนี่ยคือคนที่วิ่งไวที่สุดนะครับ ก็เลยเอามือมาแปะทัน เลยทำให้แผ่นหลังเต็มตัวกิยูไม่สามารถแปะได้ บางคนบอกว่าไอ้มือที่อยู่ข้างๆเนซึโกะกับอูซุยอ่ะที่อยู่ระหว่างสองคนนี้มันคือมือของกิยูคำตอบไม่ใช่นะครับ ที่พวกคุณเห็นกันอยู่เนี่ยคือนิ้วของอูซุย แล้วเมื่อทุกคนพูดมาแบบนี้เนี่ยเลยทำให้ผมตกใจมากยิ่งขึ้นครับ เพราะถ้าเราสังเกตกันดีๆอูซุยเนี่ยเอามือซ้ายแตะหลังทันจิโร่ถูกไหมและหลายๆคนคงงงว่าเอ้าก็มือซ้ายแตะแล้วมันทำไม ทุกคนลืมกันไปหรือเปล่าครับว่าอูซุยเนี่ยมือที่ขาดคือมือข้างซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นมือข้างซ้ายของอูซุยเนี่ยไม่สามารถมาแปะข้างหลังของทันจิโร่ได้อย่างแน่นอน และฉากนี้เนี่ยมันคือฉาก anime original ครับมันเป็นฉากพิเศษที่ทางสตูยูโฟเนี่ยเพิ่มเข้ามาแค่ในเวอร์ชัน anime เท่านั้น เพราะฉะนั้นเพิ่มเข้ามาแล้วผิดพลาดแบบนี้เนี่ยแม่ มันก็ไม่ได้ปะอันนี้แซวเล่นนะครับแซวเล่นว่าแต่อุซุยมันไปเอาแขนมาต่อตอนไหนวะและในตอนที่ห้าเนี่ยก็จะมีฉากสำคัญฉากหนึ่งที่เรียกว่าเป็นฉากเท่มากๆนะครับเป็นฉากที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยต่างซูฮกสตูดิโอยูโฟบอกว่าเก่งมากเลยจ้าพี่นั่นคือฉากที่ทันจิโร่เนี่ยได้ใช้ปาทิโนคามิคังุระกับกระบวนท่ามังกรสุริยันกลางกฎนั่นเองซึ่งผมก็มองว่าฉากนี้เป็นฉากที่โคตรเท่เหมือนกันนะคือการที่ทันจิโร่มัน combo ฟันอสูรสามตัวที่เป็นร่างแยกของฮังเทงูได้อะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ว้าวมากคือในตัวมังงะเนี่ยมันเกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่ช่องนะฮะทุกคนเข้าใจปะไม่คิดว่าทางสตูยูโฟเนี่ยจะมาต่อความยืดสาวความยาวโดยการใส่ frame by frame และสร้างฉากแอคชั่นฉากนี้ขึ้นมาซึ่งต้องขอยอมรับนะครับว่าฉากนี้ดีจริงๆต่อมาเรามาพูดถึงในส่วนของตอนที่หกกันบ้างดีกว่าหลังจากตอนที่หกเป็นต้นไปเนี่ยทางดาบพิฆาตอสูรก็เริ่มจะถูกแฟนคลับบางคนมีการบ่นแล้วนะครับเพราะมันมีการเริ่มย้อนอดีตซึ่งการย้อนอดีตแต่ละตอนของดาบพิฆาตอสูรทุกคนคงรู้ดีอยู่แล้วว่าย้อนทีเนี่ยย้อนยาวแต่ถ้าไม่ย้อนมันก็ไม่ได้เหมือนกันถูกไหมเพราะว่าถ้าตัวเนื้อเรื่องมันไม่ย้อนเนี่ยเราก็จะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุถึงเหตุผลต่างๆของตัวละครตัวนั้นว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้เขามีปมแบบนี้ได้ยังไงและเรื่องราวในอดีตเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งเนื้อหาในส่วนตอนที่หกนี้เนี่ยก็จะเป็นการย้อนอดีตของเก็นยะนั่นเองครับซึ่งสำหรับส่วนตัวผมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเพราะจบในตอนเดียวไม่ได้มีการยื้อนะทีนี้เรามาพูดถึงตอนที่เจ็ดกันต่อครับสำหรับในตอนที่เจ็ดเนี่ยผมไม่ขอพูดถึงงานภาพแล้วกันนะครับเพราะมันยังคงปกติอยู่นะไม่ได้มีการใส่เอฟเฟกต์เสริมพิเศษอะไรเพิ่มเติมที่รู้สึกดูแล้วมันว้าวแต่ว่าต้องขอพูดคุยถึงเรื่องเนื้อเรื่องแล้วกันครับเพราะเนื้อเรื่องในตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีสองตัวละครที่มีการพัฒนาเติบโตได้เป็นอย่างดีนั่นคือตัวละครที่ชื่อโกเคสึที่เขาเนี่ยไม่ได้ชอบตัวมูอิจิโร่กับตัวมูอิจิโร่ที่เป็นเสาหลักหมอกที่เริ่มยอมรับในตัวคนอื่นมากยิ่งขึ้นซึ่งผมรู้สึกว่าในตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสองตัวละครตัวนี้ได้เป็นอย่างดีครับและมันก็จะไปสืบเนื่องกับในตอนที่แปดด้วยเพราะในตอนที่แปดเนี่ยจะเป็นการย้อนอดีตของตัวละครมูจิโร่ที่เป็นเสาหลักหมอกซึ่งถ้าถามว่ามันดีไหมมันดีครับมันดีกว่ามังงะมากๆซึ่งหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหย้อนนานน่าเบื่อแต่สำหรับคนที่อ่านมังงะมารู้สึกไม่อย่างนั้นแน่นอนครับยิ่งเป็นคนเก็บรายละเอียดแบบผมด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นตอนที่ดีมากเพราะนอกจากเราจะเห็นตัวเนื้อหาขยายความเพิ่มเติมในอดีตของมูจิโร่แล้วเราจะเห็นว่าทางสตูดิโอยูโฟเนี่ยมีใส่รายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆที่ไม่ปรากฏในตัวมังงะออกมาด้วยซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากและมันทำให้คนอ่านรายละเอียดเก็บ detail อ่ะเขารู้สึกว่าเออทางสตูเนี่ยมันใส่ใจกับจุดๆนี้จริงนะคือเหมือนมีการพูดคุยกับอาจารย์ผู้แต่งอาจารย์โกโตเกะมาก่อนว่าอาจารย์พวกผมขอใส่ข้อมูลในส่วนนี้เพิ่มได้ไหมขยายความเพิ่มเติมในส่วนนี้ได้หรือเปล่าคนที่เขาดูเนี่ยจะได้เข้าใจเพราะในเวอร์ชันมังงะนะครับประวัติของมูจิโร่เนี่ยถ้าถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่เราไม่ได้อินกับยูอิจิโร่ที่เป็นพี่หรือไม่ได้อินกับพ่อกับแม่เขาเลยครับแต่พอตัวเวอร์ชัน anime มีการขยี้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้เราอินไปกับครอบครัวนี้ได้เหมือนกันครับเอาจริงๆนะคนที่อ่านมังงะมาไม่เคยมีใครเห็นหน้าตาที่แท้จริงของแม่มูจิโร่หรอกโผล่มาเป็นผีไร้หน้าทั้งเล่มอะครับผมก็คือเป็นช่องเล็กๆวาดวงกลมไม่มีใส่หน้าใส่ตานะส่วนตอนแถมพิเศษที่ใส่หน้าใส่ตามาให้เนี่ยแม่ก็ดันยิ้มอีกยิ้มแบบยิ้มตาปิดอะคือคนอ่านมังงะไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าหน้าตาแม่มูจิโร่นั้นเป็นยังไงแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยมันดันมีประเด็นที่ถกเถียงนิดนึงครับเหมือนทางสตูยูโฟเนี่ยถามว่าทำการบ้านมาดีไหมก็ทำการบ้านมาดีแหละแต่ไม่ใช่ว่าคนดูทุกคนจะทำความเข้าใจ กับสิ่งที่ทางสตูต้องการจะสื่อได้ คือในช่วงฉากสุดท้ายของตอนนะครับ จริงๆผมก็เห็นมีบางคนคอมเมนต์เหมือนกันในช่องเรานะ พวกเขางงครับว่ามุจิโร่มันคุยกับตัวเองเหรอคำตอบคือไม่ใช่นะครับ คนที่พูดอยู่นะช่วงเวลานั้นไม่ใช่มุจิโร่แต่คือยูอิจิโร่ผู้เป็นพี่ คือถ้าคนอ่านมังงะมาเนี่ยทุกคนจะ get เพราะมันไม่ได้ใช้เสียงพูด แต่พอเป็นตัวอนิเมะแล้วเนี่ยมันดันเป็นเสียงเดียวกันเผื่อใครไม่ทราบนะครับ ระหว่างตัวละครมุจิโร่กับยูอิจิโร่พี่น้องฝาแฝดคู่นี้เนี่ยพวกเขาใช้นักพากย์คนเดียวกันนะครับ ดังนั้นแล้วโทนเสียงบางทีเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกันมาก หลายๆคนเนี่ยก็เลยมีการแอบแซวว่าตอนจบมูจิโร่มันเป็นบ้าวะจู่ๆคุยกับตัวเองคำตอบคือไม่ใช่นะครับ อันนั้นคือเสียงของผู้เป็นพี่ ที่เขาเนี่ยได้พูดในวาระสุดท้าย ว่าอยากให้น้องเขาเนี่ยกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ให้สมกับอักษรตัวแรกของชื่อน้องเขาที่ย่อมาจากมุ มุในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่ามุเกนที่แปลว่าไร้ขีดจำกัดนั่นเองครับสำหรับในตอนที่เก้าเนี่ยก็ยังคงวนเวียนอยู่กับมูจิโร่และก็อสูรข้างขึ้นลำดับที่ห้าอย่างเกียโกะนะครับคือในตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรอย่างอื่นจะพูดนอกจากคำว่าเกียโกะมึงแม่งโดน nerf ว่ะโดน nerf จริงๆเลยอ่ะคือเกียโกะเนี่ยเป็นอสูรข้างขึ้นตนแรกและตนเดียวของเรื่องนะครับที่ถูกกำจัดได้โดยเสาหลักเพียงคนเดียว คือโดยปกติแล้วอสูรข้างขึ้นทุกตัวเนี่ยจะไปจะต้องถูกเสาหลักลุมกระทืบ ถ้าเสาหลักไม่ลุมกระทืบก็จะต้องมีพวกตัว bug อย่างพวกพระเอก เหตุผลที่เรียกตัว bug เนี่ยหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วใครที่ตามช่องเรามานานเนี่ยผมแซวตลอดว่าทันจิโร่แม่ง bug เพราะถ้าทันจิโร่ไม่ bug ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ความสามารถมันเกินคนปกติทั่วไป ขณะที่ว่าบางทีไม่จำเป็นต้องมีเสาหลัก มีแค่เองคนเดียวเนี่ยก็สามารถเอามุซันอยู่แล้วมั้ง และการที่เกโกะเนี่ยเป็นอสูรข้างขึ้นเพียงตนเดียวที่พ่ายแพ้กับเสาหลักเพียงคนเดียว เลยทำให้พี่แกเนี่ยเหมือนเป็นบันไดให้มูอิจิโร่เหยียบขึ้นไปครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะนั่นหมายความว่ามูอิจิโร่ก็เป็นเสาหลักเพียงคนเดียวภายในเรื่องเหมือนกัน ที่สามารถกำจัดอสูรข้างขึ้นได้ โดยไม่จำเป็นต้องรับการช่วยเหลือจากใครเลยแม้แต่น้อยนั่นเองครับ ก่อนที่ในช่วงสุดท้ายของตอนที่ เก้า ตัวมิสซิริเนี่ยจะกดตัวออกมานะครับ แล้วก็มีการใช้กระบวนท่าช่วยเหลือทันจิโร่มาจากมนต์อสูรโลหิตของร่างแยกคันเทนงูที่ชื่อว่าโซฮาคุเทน ซึ่งฉากนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ดูน่ารักคุกคิกฝุดๆเลย จริงๆเนี่ยหลงเสียงพากย์น้องมิสซิริมาตั้งนานแล้ว ทีนี้เรามาดูในส่วนของตอนที่ สิบ กันต่อดีกว่าครับ ในตอนที่ สิบ นี้ทางตัวในเรื่องเนี่ยจะเน้นไปที่ความสำคัญของเสาหลักความรักหรือตัวมิสซิรินั่นเองครับ ซึ่งต้องขอบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ และผมค่อนข้างชอบในบรรดาหลาย ๆ ตอนเลยครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับ นั่นคือกระบวนท่าของมิสซิรินั่นเอง หลายๆ คนอาจจะไม่ทราบนะครับ ถ้าเราอ้างอิงตามหนังสือข้อมูลที่อาจารย์ให้มาเนี่ย ตัวมิสซิรินั้นเป็นคนชอบสัตว์มาก โดยเฉพาะแมวครับ และการที่เธอชอบแมวมากๆนี้เนี่ยทำให้เธอเอาแมวมาตั้งชื่อเป็นกระบวนท่า แต่เราจะไม่เห็นเลยนะครับในเวอร์ชันภาษาไทย นั่นก็เพราะว่าคนแปลไทยเนี่ยอยากให้ชื่อท่ามันดูสวยสวยเก๋ในแบบฉบับของไทยครับ แต่ถ้าเราดูในเวอร์ชันภาษาอังกฤษ เราจะเห็นว่าชื่อกระบวนท่าของน้องเนี่ยมันจะมีคำว่าเนโกะหรือแมวอยู่ด้วยเสมอ แล้วทีนี้พอมิสซิริใช้กระบวนท่านี้เนี่ยทางยูโฟก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดี เพราะถ้าเราสังเกตกันนะครับ เราจะเห็นว่าเวลาตัวมิสซิริใช้กระบวนท่าที่มีความเกี่ยวข้องกับแมวอ่ะมันจะมีเสียงเอฟเฟกต์ดังเมี้ยวขึ้นมาด้วย ซึ่งหลายๆคนก็เลยงงว่าเอ๊ะชื่อท่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแมวเลยทำไมมันถึงมีเสียงแมวคำตอบคือนั่นก็เพราะว่าตัวน้องชอบแมว รวมไปถึงในเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยกระบวนท่าของตัวมิสซิรินั้นจะใช้คำว่าแมวเข้ามารวมผสมอยู่ด้วยนั่นเองครับถือว่าเก็บรายละเอียด detail ได้ดีในส่วนนี้ครับ ส่วนต่อมานั่นคือประวัติของมิซึริที่มีการขยายความเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนนี้ค่อนข้างชอบทำออกมาได้ดี แล้วบอกตรงๆเลยนะครับสำหรับคนที่ดู anime อย่างเดียว ถ้าคุณยังไม่เคยอ่านมังงะดีแล้วครับ เพราะถ้าคุณอ่านมังงะ ในตัวมังงะในช่วงที่ย้อนอดีตของมิซึริผมบอกเลยว่ามันไม่ได้มีการขยายความเพิ่มเติมครอบครัวของมิซึริขนาดนี้ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมิซึริเนี่ยอาจจะไม่ถูกกับครอบครัวหรือเปล่า คือครอบครัวไม่ได้เกลียดชังขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้รักกันมากขนาดนี้ แต่พอมาดูเป็นเวอร์ชัน anime เนี่ยเราจะเห็นว่าครอบครัวของมิซึริเนี่ยค่อนข้างรักและเอ็นดูมิซึริมากจริงๆนะ มากขนาดที่ว่าต่อให้ลูกไม่มีใครมาแต่งงานด้วย ลูกก็สามารถอยู่กับพวกเราไปจนวันตายได้ แต่สุดท้ายแล้วน้องก็เหมือนอยากหันไปบอกกับพ่อเหมือนกันนะครับพ่อคะหนูอยากมีผัวทำไมพ่อไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าโดยรวมนะครับส่วนตัวผมชอบตอนนี้มากๆแต่พวกคุณจะชอบเหมือนผมหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวของพวกคุณแล้วนะครับแล้วก็มาถึงตอนสุดท้ายตอนที่สิบเอ็ดแล้วนั่นเองในตอนที่สิบเอ็ดนี้บอกเลยว่าเป็นการใส่แสงใส่เอฟเฟกต์เล่นฉากซึมเศร้าขยี้หลายๆจุดได้อย่างดีครับเริ่มจากฉากที่หนึ่งที่หลายๆคนพูดถึงนั่นคือฉากของน้องเนซึโกะนั่นเองอันนี้เนี่ยผมอาจจะเห็นต่างจากพวกคุณนิดหน่อยนะครับคือหลายๆคนอ่ะผมเห็นคอมเมนต์ตาม Facebook แล้วล่ะทุกคนเนี่ยชอบฉากนี้กันมากนะครับเพราะมีการขยี้ของเนซึโกะได้เป็นอย่างดีซึ่งตรงนี้ผมก็ยอมรับนะว่ามันขยี้ได้ดีมากๆขยี้ที่แบบว่าพอเราดูแล้วเนี่ยเราเริ่มรู้สึกอินกับมันว่ะนั่นก็คือฉากที่น้องเนซึโกะเนี่ยยอมสละชีวิตของตัวเองเตะทันจิโร่เพื่อให้ไปปราบพังเทงูนะครับแต่ในความรู้สึกส่วนตัวของผมผมรู้สึกว่ามันขยี้มากไปหน่อยคือเหมือนมันใช้ timing นานเกินไปคือถ้าสมมติมันลดมากกว่านี้ได้สักนิดหนึ่งผมว่ามันกำลังดีเลยผมรู้สึกว่าเหมือนมันแบบขยี้ขยี้แล้วขยี้ซ้ำคือตอนที่ดูเนี่ยในช่วงประมาณเลยครึ่งหนึ่งของการขยี้อ่ะผมรู้สึกอินมากผมรู้สึกว่าอุ้ยเชี่ยแม่งอินกว่ามังงะว่ะเนซึโกะจังจะเป็นอะไรไหมลูกถึงเราจะรู้คำตอบอยู่แล้วคนที่อ่านมังงะมารู้อยู่แล้วล่ะว่าน้องเนซึโกะไม่ตายหรอกแต่พอดูในเวอร์ชัน anime มันรู้สึกอินมากยิ่งขึ้นไงแต่อย่างที่ผมบอกไปครับว่าความรู้สึกส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าเขาใช้เวลาในการขยี้นานไปหน่อยถ้ามันน้อยกว่านี้นิดนึงเนี่ยมันจะออกมา perfect มากแต่บางคนเขาก็ชอบที่ขยี้นานแบบนี้นะอันนี้ความชอบใครความชอบมันแต่กลายเป็นว่าผมเนี่ยดันไม่ได้ไปชอบฉากนั้นเหมือนกับหลายๆคนครับผมดันชอบในฉากสุดท้ายซึ่งมันเป็นฉาก anime original ที่ทางสตูดิโอโฟเนี่ยเพิ่มเข้ามาไม่มีในมังงะนะครับนั่นคือในช่วงที่คาคุชิเนี่ยทำการลากทันจิโร่ออกจากหมู่บ้านช่างตีดาบแล้วเธอเนี่ยทำการเปิดผ้าปิดตาและดึงจมูกของทันจิโร่ออกเพื่อเห็นว่ามีช่างตีดาบมากมายเต็มไปหมดเลยนะมาล่ำลากับทันจิโร่แล้วก็มาขอบคุณทันจิโร่ที่ช่วยปกป้องหมู่บ้านนี้ไว้ตอนผมดูเนี่ยกลายเป็นว่าผมสะอึกกับจุดนี้แทนด้วยหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกสะอึกหรือไปหลั่งน้ำตาให้กับช่วงของน้องเนซึโกะใช่ป่ะแต่ผมกลับมารู้สึกสะอึกและตื้นตันในฉากนี้แทนครับเพราะว่ามันเป็นฉากที่ไม่มีใน anime ไงรวมไปถึงมันยังเป็นการบ่งบอกว่าเอ้ยทุกคนในหมู่บ้านช่างตีดาบอะรู้สึกขอบคุณทันจิโร่มากเลยนะเว้ยคือตอนนี้เองไม่ได้เป็นแค่นักล่าอสูรธรรมดาแล้วแต่เองคือนักล่าอสูรผู้มีพระคุณให้กับทุกคนในหมู่บ้านช่างตีดาบและไหนจะยังก่อนหน้านั้นนะครับที่ตัวทันจิโร่เนี่ยมีการปรับความเข้าใจกับคุณฮากาเนซึกะซึ่งในตัว anime มันก็ไม่มีคือจะอธิบายยังไงดีอะตัวผมอาจจะไม่ได้รู้สึกจึ๊กกับฉากเสียสละของเนซึโกะแต่ผมเนี่ยชอบมาจึ๊กหรือมารู้สึก fulfill อะไรกับสิ่งที่เรียกว่ามิตรภาพหรือการตอบแทนที่มันเหมือนแสดงให้เห็นกับความจริงใจ ที่แต่ละคนเนี่ยมีให้กันคือผมเนี่ยเป็นคนที่แพ้ฉากอะไรแบบนี้มากๆนะครับพวกฉากมิตรภาพที่ทำออกมาดีๆเนี่ยดูกี่ครั้งมันก็รู้สึกจึกรู้สึกสะอื้นตลอดเลยเพราะฉะนั้นผมเนี่ยเลยชอบฉากนี้มากที่สุดส่วนตัวนะแค่ฉากนี้ฉากเดียวผมให้สิบเต็มสิบเลยครับทำออกมาได้ดีมากขยี้ได้แบบสุดยอดจริงๆต้องขอซูฮกทางสตู Ufotable มากๆครับรวมไปถึงเพลงเปิดด้วยทีนี้เรามาพูดถึงเพลงเปิดกับเพลงปิดกันบ้างดีกว่าสำหรับเพลงปิดเนี่ยผมเฉยๆแต่เพลงเปิดเนี่ยผมชอบมากกว่าของซีซั่นที่หนึ่งที่ขับร้องโดยคุณลิซ่าอีกนะครับคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบเวอร์ชันนั้นก็ได้นะแต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมันให้ความเป็นซามูไรมากกว่าคือต้องบอกว่าผมอะโตมากับเรื่องกินทามะเว้ยและเพลงเปิดของกินทามะมันจะออกแนวนี้คือมันจะออกเป็นแนวซามูไรทันสมัยใหม่หน่อยเออแล้วผมแบบก็ชอบอะไรแนวเนี้ยนะครับผมเลยชอบเพลงนี้มากบวกกับเพลงนี้มันเป็น background ในฉากที่ผมชอบพอดีไงไอฉากสุดท้ายผมเลยรู้สึกว่าแบบเออแม่งเป็นอะไรที่แบบปิดได้ลงตัวมากๆสำหรับผมเพราะงั้นโดยส่วนตัวนะครับดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยจะเป็น anime ที่ผมแนะนำว่าทุกคนควรดูครับเป็น anime ที่ควรค่าแก่การเสียเวลาในชีวิตมานั่งดูในปี สองพันยี่สิบสาม จริงๆครับขอแนะนำเลยแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างกับดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สิบเอ็ดทุกคนชอบตอนไหนมากที่สุดชอบฉากไหนมากที่สุดคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเนี่ยชอบฉากไหนและอย่าลืมให้เหตุผลมาด้วยนะว่าเพราะอะไรส่วนเพลงเปิดหรือเพลงปิดใครชอบเพลงไหนอะไรพูดคุยกันเลยครับคลิปนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเปิดพื้นที่ให้ทุกคนเนี่ยมานั่งพูดคุยกันก็แล้วกันว่าในดาบพิฆาตอสูรเนี่ยพวกเราชอบอะไรกันมากที่สุดในคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วไว้เจออีกทีในคลิปหน้าสเก็ตกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater นะครับ